เช้านี้เราก็ไปล้อกันต่อจ้า ไปเลย ว้าว วันนี้รู้สึกว่า มีลมตะวันตกเฉียงใต้เนาะ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดมา ร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จาก ทะเลอันดามันจ้า โอ้ดอกประดู่ ดอกประดู่ออกดอกแล้ว ยอดผักกระเฉดก็เริ่มสุกแล้ว ต้นตาลก็เริ่มสุก ตอนนี้เรา ค่ะ แกเยอะมากเลย ตอนนี้เรากำลังขับรถผ่าน ทุ่ง นาบ้านนาโน ทุ่งนี้ชื่อทุ่งหนองลุงจ้า ทุ่งหนองลุง ผู้ใดขี้ขลาดเฮ็ดนาก็ขายนากันแล้ว ดอก โอ้ น้ำเต็มคันนา สวยชาวบ้านก็ พากันออกมาหว่านปุ๋ยจ้า มาหว่านปุ๋ยกัน ตอนนี้เรากำลังจะถึงบ้านกงสี ตำบลจานแสนคำ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง จากบ้านนานวล มาทิศตะวันตก มุ่งหน้าบ้านกงสิง อันนี้จะเป็นช่วง เขตรอยต่อระหว่างอำเภอและจังหวัด อำเภอห้วยทับทันและจังหวัด อำเภอห้วยทับจังหวัดศรีสะเกษและอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ เราก็จะเลี้ยว ซ้ายพี่น้องเห็นป่ายบ่ เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายเสร็จเราก็ตรงไปเลย จากบ้าน อยากดูน้ำแกง น้ำแกง อันนี้เข้าไปวัดบ้านโพสีโอ้ไปดูน้ำกันแล้ว น้ำท่วมตีนบ้านแล้วพี่น้อง เราก็พาเพื่อนๆมา ชม ป้าดตอนนั้นยังแรงอยู่เลยเนาะ ตอนนี้เราว่าว้า น้ำท่วม ตีนบ้านแล้ว น้ำท่วมตีนบ้านแล้วดูสิ อันนี้จะเป็นบ้านพงศิมนะ นี่ตีนบ้านเขาอยู่ตรงนี้ มันก็จะเป็นทุ่งนา ด้านนู้นก็จะเป็นวัดจ้า นี่น้ำก็จะไหลมาจากนู่นเลย ตั้งแต่นู่นเลยสุรินทร์เนาะเอาอะไรนะเกาะแก้ว แล้วก็ไล่เรื่อยมาถึงหนองเข็งนะ ตามลำห้วยจ้ะ ตรงนี้ไปไม่ได้นะคะ ถนนเส้นนี้เนาะ คือจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่าน้ำคือน่ากลัวอยู่นะคะ ถอยค่ะ ไปต่อ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขับไปชมด้านหน้านิดนึง ไปไม่ได้มาชมน้ำ
ไม่ได้จมน้ำ
<laughs> มาเบิ่งน้ำอุ้ยวันมื้อนั้นมาจะคือแห้งจนว่าเนาะ
แล้ว
หอดผีแล้ว
ไปไม่ได้ว่าจะไปวัด
อันนี้ ข่าวกระทวมเบิดได้เนาะคุณพี่เนาะ
เต็ม ป่า
ทางตรงนั้นไปได้หรือเปล่าไม่รู้
ใจ
ทางบ้านน้ำข้ามได้อยู่เนาะ
มันจะทำใจ
บ้านน้ำข้ามไปพูน
ไป
ไปหนองเขงอะนะ
ไม่ต้องเคยไปทางคนเดียว
จ้า
ไปทางโรงเรียน
เส้นนั้นบ่ท่วมดอกมันไหลไหลหลอดทอเนาะ บางนี้มันต่ำ นี่น้ำก็จะไหลมาทางพี่แล้วมันก็จะไหลลงไปห้วยแล้วก็ไปห้วยทับทันไปสะพานขาว แล้วก็ไปนู่นเลยราศีสไลด์จึก <laughs> บอกหอยคือสีลายเนาะ
นี่
ใส่หม้องเนาะ มันก็ใส่กันสนันวันไหว
นี่มีแต่ปลาขาวหน่อย
โอ้ ปลา เราก็จะ ขับรถชมวิวต่อเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นท้ายหมู่บ้านบ้านพงศิมวันนี้ วันศุกร์ ที่16ว้ายหวยออกนะเนี่ยวันนี้ ศุกร์ที่16เราก็มาล้อค่ะพาเพื่อนมาชม น้ำจ้า ศุกร์ที่16กันยายน 2565 เวลา 9 โมงกว่าจ้ะ เราก็จะไปต่อ โอ้เขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ เราก็เลี้ยวขวา ไปวัดบ้านภูสิงห์ไม่ได้เนาะ เราก็เลี้ยวขวาเล่น เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเพื่อจะมุ่งหน้าไปบ้านน้ำคำแล้วก็จะไป หนองเขง ตรงนี้ทางโดด ระว่างนิดนึงตึ้มตึ้ม รถพุ่มพวง ตอนนี้เราก็ผ่านโรงเรียนบ้านโพงศรีจ้า ทางก็จะกระโดดดงนิดนึงนะเพราะว่าหน้าคอนกรีตหมดแล้วเนาะ เป็นหินเลยพี่น้อง ไส้ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ปากเลยค่ะ โดดดง และแล้ว เราก็จะทำการเลี้ยวขวามือ เลี้ยวขวามือเนาะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านน้ำคำ อำเภอ ห้วยทับทันนะตำบลจานแสนชัยแล้วเราก็เลี้ยวขวามือ อันนี้ทางลัดไปบ้านหมื่นศรีอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง เส้นนี้ก็จะผ่าน สะพาน ข้ามลำห้วยทับทันอีกเส้นหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้า ไป อ่างเก็บน้ำหนองเขง แก้มลิง ไปเบิ่งน้ำกัน โอ้ก็ทำบ้านทำโครงเหล็ก อยากเห็นเราก็ต้องไป นอนอยู่บ้านก็ไม่เห็นหรอก อยู่ใกล้บ้านนิดเดียวเอง 4-5 โลก็ไม่ถึงประมาณนี้ ทางก็จะประมาณนี้พี่น้องโดดโด่งโดดโด่ง เพราะว่าเป็นทาง ดินคลุกดินคลุก แต่แป๊บเดียวก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วแหละหน้าแล้งก็มาคงจะเป็น คอนกรีตหรือไม่ก็ยางพาราแน่ๆเลยหรือยางมะตอยตรงนี้ก็ถมดินออกมาข้างนอกแล้วค่ะ ออกเลย โอ้ น้ำเนาะ น้ำโอ้ย อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่า หนทางเขา หน้าฝนเนาะ ก็เปลี่ยนไปใหม่หมดแล้วเส้นนี้ ขยายได้นี่ก็บุญแล้วนะเนี่ย ตอนนั้นเรายังลุ้นเลยว่ามันจะขยายได้หรือเปล่า ฟังแต่ดราม่าทุกวัน ตอนนี้ป๊าด น้ำสองฝั่งทางเนาะ เต็มเลย ค่อยๆไปนะคะค่อยๆไป เราอยากเห็นโอ้มองนี่ก็คือแบบว่า อันนี้แล้ว เนาะ ขับรถเลยอยากขับรถมวนก็มาเด้อมาเบิก เอ้ย เปิดนะ เต็มไฮ่เต็มนาไปละ ตรงนี้น้ำก็ลอดถนนไปเลยนะคะ เดี๋ยวสิพาเพื่อนเพื่อนมาเบิ่งนี่ นี่ นี่ น้ำมันก็จะไหลลงท่อไหลท่อตรงนี้นี่ไหลลงท่อ แคปเจอปลาเต็มเลยนี่ตรงนี้เขาก็จะปลูกผักปลูกอะไรเนี่ย เอาดินมาถมปลูกผักเลิศ เลิศ เลิศ เลิศแล้วน้ำก็จะไหลมาทางนี้ค่ะนี่ออกไปนี้ที่เราผ่าน มาวัดเมื่อกี้นะคะนี่น้ำก็จะไหลไปทางนู้นค่ะเลิศ เขาก็ออกมาหาปลาหาอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้ว ไทบ้านก็จะพาเพื่อนๆไปชม น้ำต่อเนาะ วันนี้ วันที่ 16เพื่อน ถ้าไม่ออกมาก็ไม่เห็นนะเนี่ย ปลาชนบทบ้านเฮาเขาปลูกกล้วยเลิศมากเลยค่ะสุดยอด นี่แหมแต่จังสิแล้วนะเลิศเลิศอิจฉาจังเลยอ่ะ เราก็จะลุยต่อจ้า ป๊าดน้ำหนองเข็ง น้ำเยอะมากเพื่อนๆ เข้าไปได้อยู่ด้วยเนาะ โอ้ยน้ำเต็มหนองเข็งแล้ว น้ำเต็มหนองเข็งแล้วเพื่อน อยากเห็นน่ะเขาก็มาตรง โอ้ นี่ น้ำนี่เขาขุดใหม่ลึกนะคะ แต่ตอนนี้แบบว่า เต็มที่เลยอ่ะดูว่า เต็มเต็มอย่างเต็มเต็ม ทางด้านนี้นิดนึง เราจะไม่หยุดถ่ายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงสะพานเนาะ ตรงสะพานจะสูง จะได้มองเห็นวิวกว้างๆ ป๊าด น้ำท่วมสิไปหอดพี่เลยนี่สิล้นทางล่ะ ชมวิวไปก็ระมัดระวังนิดนึงเพื่อน ขับรถมาด้านในนะ เดี๋ยวทางมันลื่น ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าเก็บเห็ด ขวามือป่าเก็บเห็ด ซ้ายมือจะเป็นหนองเข็ง โอ้ย ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่ทั้งหลายที่นี่เด้อ ลูกค้ามาถ่าย อันนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นให้ FC ได้เบิ่งพี่น้อง บางคนก็ไม่ได้ออกจากบ้านเนาะ ไทบ้านก็จะมาถ่ายให้ดู โอ้ แต่ก่อนก็เข้าค่ายลูกเสือก็มาแถวนี้แหละเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทั้งหลาย พี่ทั้งหลายนี่ชนบทของไทบ้านบันเทิงโชว์ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนองเข็ง น้ำเต็มสปีดเวย์เลย เห็นไหม น้ำเต็มๆเลยจ้า ป๊าด เลิศ อันนี้แหละแก้มลิง คือกักน้ำไว้เพื่อไม่ให้เอาน้ำไว้ทำประโยชน์ ต่อไปเพื่อนๆ เห็นไหม จะได้เห็น คือแถบนี้ก็ไม่ค่อยมีรถมีลาหรอกพี่น้อง ขับรถก็สบายๆนะ จะให้เราขี่รถอ้อมนี่เราก็ไม่ขี่นะคะ เรายังกลัวนะ กลัวถนนมันพัง ตรงนู้นนี่ อันนี้หนองเข็ง และฝั่งนี้ก็มาถึงสะพานข้ามลำห้วยทับทัน อันนี้ชื่อสะพานจานแสนชัยหมื่นศรี หมื่นศรีจานแสนชัย วันนี้เราพาเพื่อนมาชมระดับน้ำที่ลำห้วยทับทันที่ช่วงสะพานหมื่นศรีห้วยทับทัน วันนี้วันที่ 16 กันยายน 2565 เห็นบ่ น้ำเต็มสปีดเวย์จ้า อันนี้สะพานหมื่นศรีห้วยทับทัน อยากเบิ่งหน้า โอ้ น้ำล้นสปีดเวย์แล้วนะ นี่ วันนี้ก็จะเป็น น้ำเต็มเลย โอ้ ตอนนั้นมาคือน้ำยังแห้ง ลงไปนู่นข้างล่างเลยเนาะ ไม่ท่วมต้นไม้ ตอนนี้คือแบบว่าท่วมต้นอันนี้ไปหมดแล้ว ไม้มะดันจ้ะ นี่ เขาก็ปล่อยน้ำมาเป็นจังหวะเนาะ ไม่ได้แบบว่ารวดเดียว ระบบการจัดน้ำก็เลิศนะ เราก็ไหลไปเรื่อยนู่น เราไปออกราศีสไลด์ เพราะช่วงนี้แถวราศีสไลด์น้ำก็เต็มสปีดเวย์เนาะ เขาก็หาปลากันเนาะ แคปหน้าจอสิ อ๋อ นี่ฝั่งนี้ ก็จะมีชาวบ้านมาตกปลา ใช้เบ็ดฝรั่งนะ นี่อันนี้วังตะวังตะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัด นี่แต่ก่อนนี้ก็จะมาพายเรือหาปลากันแต่ช่วงนี้น้ำแรงเนาะ น้ำแห้ง เศร้าก่อน ไปต่ออันนี้เราก็ข้ามสะพานข้ามขึ้นสะพานข้ามลำห้วยทำผ่านเข้าเขตจังหวัดสุรินทร์ อำเภอสำโรงทาบบ้านเสม็ด มุ่งหน้าบ้านหมื่นศรีน้อยบ้านหมื่นศรีใหญ่ โอ้วัดฝั่งนี้ก็น้ำเริ่มขึ้นไปแล้วนะคะ นะปกติน้ำจะต้องแบบว่าขึ้นไปถ่วมเลยนะ นี่ระดับน้ำเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว อ๋อ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตระดับไกลว่ายแบบว่าข้ามมานี่เลยนี่ระดับน้ำแบบว่า ขึ้นสูงท่วมต้นไม้ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นวัด ระดับน้ำก็จะท่วมละ ท่วมลานวัด วัดตรงนี้ก็จะอยู่ตรงหมู่บ้านเสม็ดอำเภอสำโรงทาบเนาะ ตำบลหมื่นศรีจ้ะ ก็จะทำการระบายน้ำก็จะรีด น้ำเยอะมากเลยเพื่อนๆนี่ ฝั่งด้านนี้นะ เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่เห็นมีใครมาหาปลากันเลยเงียบจังเลยคนหาปลาไปไหนกันหมด อันนี้ก็จะเป็นดงต้นซาดค่ะต้นซาดต้นตะแบงพี่น้อง ปกติตรงนี้จะเป็นไร่นานะคือน้ำมันล้นลำห้วยอ่ะมันก็เลยขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยปกติก็จะเป็นไร่นานะ ปลูกยูคงยูคาอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ จะยานบ่พี่น้องไปเราก็ไปต่อนะ ไปสะพานกลาง ขยะ ไปต่อ ไปรอแล้วนะ ว้าว ปีที่แล้วก็มาเนาะปีที่แล้วแบบสถานการณ์โควิดค่ะ ใครเก็บตัวโควิดกลับมาบ้านก็ไปนอนนากันแล้วก็มาหาปลากัน วัดวังตะเสม็ดวัดวังตะเสม็ด วัดวังตะเสม็ด อ้าว คุณได้จูดอีหยัง โอ้นี่มองหาป้าหาอย่างกันตีนี่ โอ้ ตรงนี้คงจะมีบักหอยมีอะไรเนี่ย นี่ มีนก มารอกินบักหอย กันเยอะแยะเลยพี่น้อง น้ำสองฝั่งเยอะมาก โอ้แปลว่าเขาปล่อยน้ำจาก ฝั่งนู้นมาเนาะ น้ำมันล้นนะ ฝั่งนี้ขวามือ นี่เราเข้าสู่บ้านเสม็ด ตำบลหมื่นศรีอำเภอสำโรงทาบแล้ว ว้าว ก็จะพาเพื่อนชม ทุ่งนาแล้วก็ วิวสวยๆกันต่อ พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย สวัสดีสุรินทร์สวัสดี บ้านเสม็ดสวัสดี บ้านหมื่นศรีจ้า ตอนนี้เราก็ผ่านทุ่งนา ก่อนหน้านั้นนะ แถวนี้ก็จะเป็นทางเกวียนจ้า ทางเกวียนก็คือทางเกวียนจริงๆเลยนะคะขับมอเตอร์ไซค์แทบไม่ได้เลยเพื่อน ตอนนี้แปลงสภาพเป็นถนนคอนกรีต กว้างประมาณ 16 เมตร จะกลับทางเดิมก็ไกลอยู่นะ เพราะว่า ตรงถนนที่ออกจากบ้านน้ำคำอ่ะ มันเป็นทาง เกวียนอยู่เนาะขี่รถลำบากมากเลยเมื่อกี้กลัวรถโลมาเราก็จะต้องตรงไปอย่างเดียวนะคะ เพื่อจะเข้าสำโรงทาบ เราจะไปถ่ายรูปร้านกาแฟแล้วก็ทุ่งนาฝั่งด้านนู้นให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะ ว้าวข้าวสวยมากเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะพบกันคลิปหน้าเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า